มาแล้วครับ ตอนนี้ก็เป็นคนที่กำลังขับรถนะครับ ตอนนี้ มาเทสโชเฟอร์นะครับ อลังการมากนะครับ ตอนนี้ ตอนนี้แทบจะไม่เห็นอะไรนะครับ นะครับ โอ้โหนะครับ ตักขี้ตมออกนะครับ ตอนนี้นะครับ นะครับ เวลานะครับ ตักก็โอเคนะครับ ได้อยู่ครับ อันนี้ฝึกอยู่นะครับ อยู่ใน ธรรมศาสตร์นะครับ วันเราเช่นเคย นี้มีสองคันนะครับ อันนี้รถฮุนไดกับรถโคเบสนะครับ ข้างบนนะครับ คันนู้นนะครับ นี่ครับ ทำงานกันไปนะครับ บรรยากาศ ธรรมศาสตร์นะครับมา อากาศโคตรร้อนนะครับวันนี้นะครับ ตักขี้ตมออกจะง่ายนิดนึงนะครับ ใครเข้าดูอย่าลืมกดไลค์กด subscribe นะครับ เพื่อพลาดคลิปต่อไปนะครับ อยู่ ติดตามนะครับ วันนี้มีรถแมคโครสองคันนะครับ รถตักสองคันนะครับ ทีมงานของคนไกลบ้านนะครับ มาครับตอนนี้ จังหวะนี้ลงไปนะครับ โอ้โห ตักขึ้นมานะครับ เต็มบุกกีนะครับ เนี่ย นะครับ ตอนนี้แทบจะไม่เห็นนะ เพราะว่า ขี้ ตมที่มันไปติด นะครับ ในกระจกนะครับ มาดูบรรยากาศนะครับ เนี่ยสองสามคันนะครับ ตอนนี้ ทำงานกันอยู่ นะครับ มา รถแรงไม่เกรงใจใครครับ ตัวนี้มาดู ทำงานนะครับ เนี่ยครับ มาดู โอ้โหนะครับ มันนี่มันคนร้อนชะมัด ตักขึ้นมานะครับ เนี่ย อันนี้อยู่ในภายในห้องขับนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ จะแคบนิดนึงรถแมคโครใครที่เคยใช้ นะครับ หน้าตาโซเฟอร์ก็โคตรตึง ตัวองค์การนะครับ ไม่ต้องสั่นก็ได้นะ ตักแล้วก็ถอบ องค์การนะครับ ตักขึ้นมานะครับ อ่าครับ เนี่ย โอ้โหนะครับ เยอะมากนะขี้ตมนะครับนะ ดู รถโคเบสนะครับ โคตรแรงนะครับ แรงไม่ใจใครๆนะครับ มากับรถฮุนไดนะครับ แมคโคร โอ้โหนะครับ คลิปนี้ไม่มีอะไรมากนะครับ จบเพียงเท่านี้นะครับ ใครเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ติดตามด้วยนะครับ อย่าพลาดคลิปต่อไปนะครับ ข้างล่างก็ประมาณนี้นะครับ บรรยากาศ นะครับ การทำงานนะครับ จบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยวพัดติดตามคลิปคลิปต่อไปนะครับ